ครับวันสตรีไทยนะครับจังหวัดเพชรบูรณ์จัดงานวันสตรีไทยรวมพลังสตรีเพชรบูรณ์ร้อยดวงใจเทิดไท้แม่ของแผ่นดินครับ คณะกรรมการพัฒนาสตรีจังหวัดเพชรบูรณ์พร้อมผู้นำสตรีจัดโครงการวันสตรีไทยรวมพลังสตรีเพชรบูรณ์ร้อยดวงใจเทิดไท้แม่ของแผ่นดินสืบสานพัฒนาภูมิปัญญาผ้าไทยภายใต้วิถีเพชรบูรณ์พอเพียงโดยนายสุเมธ ธีระนิติรองผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบูรณ์เปิดกิจกรรมเพื่อน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณและเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงเนื่องในโอกาสมหามงคลวันเฉลิมพระชนมพรรษา 91 พรรษา 12 สิงหาคม 2566
ครับยังเป็นการเปิดโอกาสให้สตรีได้แลกเปลี่ยนเรียนรู้ และทำกิจกรรมร่วมกันครับสืบสานพัฒนาภูมิปัญญาผ้าไทย ผ้าพื้นถิ่น ผ้าลายพระราชทานให้เป็นที่รู้จัก สร้างรายได้เพิ่มให้กับประชาชน มีความมั่นคงในอาชีพ ซึ่งเป็นหนึ่งในกิจกรรมที่ได้ร่วมกันบูรณาการการขับเคลื่อนโครงการเพชรบูรณ์พอเพียง กับส่วนราชการตลอดจนเพื่อยกย่องชมเชย สตรีที่มีผลงานดีเด่นประจำปี 2566 เนื่องในวันสตรีไทย ซึ่งตรงกับวันที่ 1 สิงหาคมของทุกปีกันด้วย